ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มีบาดาลนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับ กับทีมงานเรานะครับวันนี้ก็มา สำรวจหาแหล่งน้ำบาดาลนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเข้าหน้างานสแกน หาชั้นน้ำบาดาลนะครับ ตอนนี้ทางลูกค้าก็ มีโครงการจะ ทำเป็นโรงน้ำดื่มนะครับผม นะครับ เราก็ กำลังสแกนหาชั้นน้ำอยู่นะครับ นี่ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เถ้าแก่ ไร่อ้อยนะครับมีโครงการจะทำเป็นโรงน้ำดื่มนะครับ บ่อนี้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ทางลูกค้าก็กำลัง ยื่นขอใบอนุญาตอยู่นะครับเราก็ได้เข้ามา สำรวจหาแหล่งน้ำไว้รอนะครับผม เพื่อจะรอใบอนุญาตออกก็ได้มาดำเนินการขุดเจาะ ต่อไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลไปแล้วนะครับ ก็ดู รถเกี่ยวนะครับ2 คันเลยนะครับผม ก็ไม่ใช่ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ ก็ FC ของเรานะครับ ก็ได้ ตอนนี้ก็ว่างๆนะครับมีโครงการจะทำเป็นโรงน้ำดื่มนะครับ นี่ครับวางโครงสร้างแล้วนะครับโรงงานนะโรงงานน้ำดื่มนะครับ นี่ก็สั่งเหล็กสั่งอะไรมาเรียบร้อยนะครับ กำลังจะทำโครงสร้างรอแล้วนะ ก็รอใบอนุญาตขุดเจาะแล้วก็ทำการขุดเจาะครับก็ไม่นานครับคิดว่า น่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่งานกรมทรัพย์ไม่ค่อยเยอะนะครับก็น่าจะอนุมัติเร็วอยู่นะครับ เราก็ได้มาสำรวจรอนะครับ ใบอนุญาตออกแล้วก็ จะมาลุยเลยนะครับ ก็กำลังจะสำรวจ ตัวนี้กราฟตัวนี้เป็น200 เมตรครับ อันนี้คือมันจะเส้นกราฟเนี่ยจะประมาณนี้นะครับเราก็จะไปอ่านค่าอีกทีหนึ่งนะครับผม จะนานหน่อยนะครับ200 เมตรได้นานนะครับ ต้องรอเวลาเครื่อง โหลดนะครับ นี่นะครับลักษณะที่กราฟที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับจุดนี้นะครับจุดหนึ่งแล้วก็จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ชั้นน้ำนะครับ ก็แนวโน้มที่ดีนะครับผม ตัวนี้สำรวจไป200 เมตรนะครับ ระยะแนวดิ่ง200 เมตรนะครับ ครับตาน้ำถี่กันเลยนะครับตรงนี้ ก็ มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ครับเครื่องก็จะค่อยๆโหลดไปเรื่อยๆนะครับ สำรวจ ก็ประมาณนี้ครับ ก็รอลุ้นกันนะครับขอรอ ใบอนุญาตออกก็ จะลุยกันนับจะได้รู้ว่าน้ำจะเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ FC ท่านไหนสนใจนะครับก็ยินดี ให้บริการนะครับผมเบอร์โทรผมก็ 0892784255 นะครับ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ